ดาก้อนบอลเริ่มต้นการตามหาความรักและเดินทางผ่านสวรรค์ตอนที่ 320 ไม่ว่าหมิงเทียนจะพยายามโน้มน้าวเขามากเพียงใดอี้เสี่ยวฉวนก็ยังยอมรับคำแนะนำของเขาในภายนอกแต่ในใจเขาไม่ได้คิดเช่นนั้น ม้าตัวนี้ไม่ใช่ม้าของเบลโลเหรอเมื่ออี้เสี่ยวฉวนมาถึงคอกม้าของบ้านหมิงเขาก็จำจุ้ยเย่ที่กำลังจีบเฮยเฟิงได้ พี่ชายนายเป้ยถือเหรียญทองจักรพรรดิของฝ่าบาทอยู่ คุณไม่สามารถหยาบคายกับเขาได้หมิงเทียนมาหาอี้เสี่ยวฉวน หญิงเหรียญทองจักรพรรดินี่เมื่อถึงจุดนี้อี้เสี่ยวฉวนก็คิดบางอย่างขึ้นมาทันใดเขาจึงวิ่งออกจากบ้านของหมิง หลังจากสอบถามในเมืองเซียนหยางอี้เสี่ยวฉวนก็พบสถานที่ที่เป้ยไคและคนอื่นๆพักในเมืองในที่สุดเจ้าอยู่ที่นี่เมื่ออี้เสี่ยวฉวนมาหาเขาเบลโลกำลังนั่งอยู่คนเดียวในศาลาของบ้านกำลังชงชา ก่อนหน้านี้คุณแกล้งทำเป็นเจ้าหน้าที่ของราชวงศ์ฉินหยี่เสี่ยวฉวนนั่งตรงข้ามกับเพอร์โลโดยตรงใช่เพอร์โลยอมรับอย่างเต็มใจแล้วคุณมีตัวตนแบบไหนที่นี่หยี่เสี่ยวฉวนถาม เช่นเดียวกับคุณฉันสามารถเข้าและออกจากบ้านของหญิงเจิ้งได้อย่างอิสระ เพอร์โลตอบด้วยการเล่นคำคุณเปลี่ยนแปลงราชวงศ์ฉินไปอย่างไรบ้างหยี่เสี่ยวฉวนถามต่อไปฉันให้สิ่งที่หญิงเจิ้งต้องการมากที่สุดเพอร์โลตอบอย่างตรงไปตรงมาถ้าอย่างนั้นคุณในตอนนี้หยี่เสี่ยวฉวนไม่รู้ว่าจะขออะไรสักพัก คุณไม่มีอะไรจะพูดใช่ไหมงั้นฉันขอถามคุณหน่อยคุณอยากตายยังไงเพอร์โลถามด้วยน้ำเสียงที่เปลี่ยนไปอย่างกระทันหันคุณอยากฆ่าฉันไหมหยี่เสี่ยวฉวนถามกลับไม่ฉันจะไม่ฆ่าคุณแต่จะมีใครสักคนทำเช่นผู้ชายที่คุณขโมยภรรยาของเขาไปเพอร์โลเกือบจะพูดตรงๆและหยี่เสี่ยวฉวนก็สวมหมวกสีทุ่งหญ้าบนตัวหญิงเจิ้งคุณรู้ได้ยังไงหยี่เสี่ยวฉวนถามด้วยความสับสน ตราบใดที่คุณไม่ตาบอดใครล่ะที่มองไม่เห็นหยี่เสี่ยวฉวนพ่อแม่และพี่ชายของคุณล้วนเป็นนักโบราณคดีฉันเชื่อว่าคุณก็ชัดเจนมากเกี่ยวกับกฎหมายโบราณเช่นกันการขโมยภรรยาของจักรพรรดิมีความผิดอะไร ถ้าอย่างนั้นฉันไม่จำเป็นต้องพูดอะไรอีกเบโลทำให้ชัดเจน คุณต้องการอะไรหยี่เสี่ยวฉวนยืนขึ้นฉันมีของดีอยู่ที่นี่ดูสิเบโลยื่นคำสั่งให้หยี่เสี่ยวฉวนจากนั้นหยี่เสี่ยวฉวนก็เปิดคำสั่งและหลังจากดูอย่างรวดเร็วดวงตาของเขาก็เบิกกว้าง คุณต้องการผูกมัดฉันกับหลู่จื้อด้วยกันเหรอหลังจากอ่านเนื้อหาของคำสั่งหยี่เสี่ยวฉวนก็จ้องไปที่เป่ยหลัวด้วยตาเบิกกว้าง ใช่มีปัญหาอะไรไหมตราบใดที่คุณมีคำสั่งนี้หลู่จื้อจะเป็นภรรยาที่มั่นคงของคุณราชวงศ์ฮั่นตะวันตกที่ไม่มีพระพันปีฮั่นจะยังมีอยู่บนโลกนี้หรือไม่เป่ยหลัวจิ้มเข้าไปในใจของหยี่เสี่ยวฉวนโดยตรง เจ้าอยากจะยุ่งเกี่ยวกับประวัติศาสตร์จริงๆนะข้าจะไม่ปล่อยให้เจ้าทำสำเร็จทันทีที่เสียงนั้นเงียบลงหยี่เสี่ยวฉวนก็อยากจะทำลายคำสั่งในมือของเขา ขอเตือนเจ้าก่อนว่านี่คือคำสั่งของจักรพรรดิองค์แรกหากเจ้ามีหัวถึง9หัวเจ้าก็สามารถทำลายมันได้อย่างกล้าหาญเป่ยลัวดื่มชาดีๆหนึ่งถ้วยอย่างใจเย็น ข้าหลังจากได้ยินเป่ยลัวพูดเช่นนี้หยี่เสี่ยวฉวนก็รีบนั่งลงด้วยสีหน้าหดหู่ทันทีเอาล่ะข้าอยากไปบ้านของหญิงเจิ้งตอนนี้เจ้ายังอยากไปกับข้าไหมเป่ยลัวเก็บคำสั่งนั้นไป ต่อมาหยี่เสี่ยวฉวนไม่รู้ว่าเขาถูกผีเข้าหรือไม่ เขาตามเป่ยลัวไปที่พระราชวังเซียนหยางจริงๆ จากประตูพระราชวังเซียนหยางไปยังห้องโถงหลักของหญิงเจิ้ง ไม่มีใครมาหยุดเป่ยลัวและหยี่เสี่ยวฉวนระหว่างทาง เมื่อเป่ยหลัวมาถึงประตูห้องโถงหลัก หญิงเจิ้งได้นำเจ้าหน้าที่พลเรือนและทหารมาต้อนรับเขาแล้ว สวัสดีซีอาน สวัสดีคุณเป่ยหญิงเจิ้งเพิ่งเปิดปาก และเขาเปลี่ยนคำพูดทันที เพราะเป่ยหลัวมองมาที่เขา จักรพรรดิฉินไม่จำเป็นต้องสุภาพเหวยหลัว ขอให้หญิงเจิ้งยืนขึ้น หลังจากเห็นหญิงเจิ้งทำความเคารพเป่ยหลัว หยี่เสี่ยวฉวนรู้สึกว่ามุมมองทั้งสามของเขาแทบจะแตกสลายทันที คุณเป่ยทำไมวันนี้คุณถึงมีเวลามาเยี่ยมบ้านที่แสนสมถะของฉัน หญิงเจิ้งพูดถูกในสายตาของเป่ยหลัวพระราชวังของเขาคือบ้านที่แสนสมถะของฉันจริงๆยอมแพ้เถอะ ฉันได้ยินมาว่าจักรพรรดิฉินเพิ่งแต่งงานไปเมื่อไม่นานนี้ ดังนั้นฉันจึงมามอบของขวัญเล็กๆน้อยๆให้คุณทันทีที่เขาพูดจบเหวยหลัวก็หยิบไข่มุกเทียมที่ส่องแสงยามค่ำคืนออกมาจากแขนเสื้อของเขา ใช่แล้ว ไข่มุกเทียมที่ส่องแสงในยามค่ำคืน เพราะแก่นแท้ของไข่มุกนั้นเป็นเพียงไข่มุกธรรมดา และความแวววาวและประกายแวววาวที่ปรากฏอยู่ในปัจจุบันนั้นเป็นผลมาจากการประมวลผลพิเศษของเจียงเฉิน ถูกต้องแล้ว เจียงเฉินหมอผีไม่เพียงแต่เจือจางยาได้อย่างแม่นยำเท่านั้น แต่ยังทำสิ่งต่างๆมากมายที่แยกแยะจากของจริงไม่ได้ สมบัติล้ำค่านี่เป็นสมบัติล้ำค่าจักรพรรดิน้อย ขอขอบคุณคุณเป่ยที่นี่ หญิงเจิ้งโค้งคำนับเบโลอีกครั้งต่อหน้าหยี่เสี่ยวฉวน คราวนี้เบโลไม่รีบร้อนที่จะออกจากพระราชวัง เขาใช้โอกาสนี้รับประทานอาหารมื้อจักรพรรดิชั้นยอดของโลก ผลก็คือรสชาติของอาหารจักรพรรดิเหล่านี้ไม่ดีเท่ากับอาหารธรรมดาที่เกาต้องการทำ หลังจากรับประทานอาหารจักรพรรดิที่แย่มาก เบโลก็พูดคุยหลายหัวข้อกับหญิงเจิ้ง เขาบอกเป็นนัยๆว่าอีกฝ่ายควรระวังฮาเร็มของเขา แต่อีกฝ่ายไม่เข้าใจ แม้แต่คำเดียว เมื่อเผชิญหน้ากับหญิงเจิ้งที่ไม่เข้าใจ จริงๆเบโลก็ได้ แต่ส่ายหัวอย่างช่วยไม่ได้ เมื่อเบโลออกจากพระราชวังเซียนหยาง อี้เสี่ยวฉวนก็ไปมีสัมพันธ์กับเจ้าหญิงยูซู่อีกครั้ง จากนั้นหญิงเจิ้งผู้ตาบอดจริงๆ ก็ได้รับหมวกสีทุ่งหญ้าใต้จมูกอีกครั้ง ใช่แล้ว เบโลมาที่พระราชวังครั้งนี้ เพื่อปลุกจักรพรรดิองค์แรกของโลกนี้ เพื่อประโยชน์ของหญิงเจิ้งในโลกก่อนหน้า แต่อีกฝ่ายไม่รู้จริงๆว่าอะไรดีสำหรับเขา นอกจากนี้เมื่อเขามาที่พระราชวังครั้งนี้ เบโลก็ค้นพบบางอย่างโดยไม่ได้ตั้งใจเช่นกัน จ่าวเกาในโลกนี้ไปไหน ถูกต้องแล้วสองครั้งที่เบโลมาที่พระราชวัง ขันทีหัวหน้าที่รับผิดชอบในการรับใช้หญิงเจิ้งไม่ใช่จ่าวเกา และหลังจากสอบถามเล็กน้อยเบโลไม่ได้รับข้อมูลใดๆเกี่ยวกับจ่าวเกาจากคนรับใช้ในพระราชวังคนใดราวกับว่าบุคคลนี้ไม่เคยปรากฏตัว หรือว่าอาจจะมีนักเดินทางข้ามเวลาคนอื่นๆในโลกนี้ทันทีที่พวกเขามา พวกเขาได้กำจัดจ่าวเกาที่เพิ่งเกิด หรือแม้แต่จ่าวเกาที่ยังไม่เกิดหรือไม่ เมื่อเบลูกะลับถึงบ้าน เขาได้นั่งอยู่ที่นั่นคนเดียวและถามตัวเองด้วยคำถามนี้ เบโรเมื่อกี้นายพึมพำอะไรอยู่หลังจากเห็นเซียวเย่ไคชาก็ตรงไปหาเบลู จากนั้นเบโลก็บอกความสงสัยของเขาอย่างตรงไปตรงมา